นี่แหละครับ ทุกคนก็ย่อมมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะครับ มีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ นี่แหละครับ ผมอยู่ได้ก็ญ้อนครูบาอาจารย์นี่แหละครับ นี่ครับ อยู่ได้ก็ญ้อนครูบาอาจารย์นะครับ ครูบาอาจารย์นะครับ คนเฮาก็ต้องทำวัตรนะครับ ทำวัตรนะครับ สวดมนต์อยู่ตลอดนะครับ ทำวัตรสวดมนต์อยู่ตลอดนะครับ ก็บ่มีหยังครับ บ่มีหยัง มื้อนี้ก็นี่แหละครับผม นี่แหละครับ หม่องอยู่หม่องเซาผมนะครับ หม่องนอนนะครับ มื้อนี้ก็ฮ้อนนะครับ ฮ้อนนะครับ ฮ้อนนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ